สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง MOTOBIKESOLO นะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆสารพันสาระในแวดวงรถเครื่องหรือแวดวงรถจักรยานยนต์แวดวงมอเตอร์ไซค์เนี่ยสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับรถยุคเก่ายุคใหม่นะครับยุคปัจจุบันยันอนาคตนะครับทุกรุ่นไม่จำกัดค่ายไม่จำกัดแบรนด์นะครับในสิ่งที่ผมอยากรู้ผมก็ไปค้นคว้ามารู้แล้วก็มาเผยแพร่หรือท่านไหนมีอะไรจะชี้แนะอยากให้ทำรุ่นไหนก็ลองแนะมาได้นะครับผมจะค้นคว้าหามาได้แต่มันต้องรอหน่อยนะครับเพราะบางทีข้อมูลมันเยอะมันก็ต้องคัดเลือกเอานะครับผมรวมทั้งเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปมอเตอร์สปอร์ตมั่งนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะหรือท่านที่เข้ามาหลายครั้งมาส่องดูหลายครั้งแต่ยังไม่ตัดสินใจกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมก็กดสักนิดนะครับจะได้เป็นกำลังใจเพื่อให้ผมจะได้ไปหาข้อมูลให้กำลังใจผมให้กำลังใจช่อง MOTOBIKESOLO นะสารพันสาระผมทำช่องนี้มาก็ด้วยใจรักได้ด้วยความผูกพันกับแวดวงรถเครื่องเนี่ยผมก็มามีผูกพันมาค่อนชีวิตของผมเนี่ยทีนี้พออายุเยอะก็ไปค้นคว้าหามารู้เองก็ไม่มีประโยชน์ครับก็ผมก็เลยนำมาเผยแพร่ต่อกันจะได้เป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านนะผมบอกก่อนนะผมไม่ใช่กูรูไม่ใช่ผู้รู้อะไรทั้งนั้นนะครับผมก็ไปค้นคว้าซึ่งอยากรู้อะไรผมก็ค้นคว้ามานะครับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยครับยุคสมัยเก่าก่อนตอนมีเป็นหนุ่มเป็นแน่นก็ทำเนี่ยสารมาก่อนขี่รถทดสอบท่องเที่ยวสาระเลื่อยเปื่อยนะข้อมูลผมค้นคว้าอะไรมันก็ยังได้เขียนเรื่องเขียนราวลงเนี่ยสารต่างๆนะตอนนี้ก็ทำอยู่แต่ทำไม่มากแต่ก็ยังมาทำออนไลน์ควบคู่กันไปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากด้วยและก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้ผมมาและหลายคนก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมในการขับเคลื่อนช่องนี้ต่อไปนะครับมาวันนี้เรามาย้อนรอยอดีตรถเครื่องคันเล็กจิ๋วหลิวน่ารักสักรุ่นนะครับที่มีน้องคนหนึ่งเขาแนะนำให้มาผมบอกก่อนนะผมไม่ใช่ผู้รู้นะผมก็ต้องไปค้นคว้ามานะครับผมมีอะไรผิดพลาดก็ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องขอโทษไว้นะต้องกราบขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับข้อมูล ถึงจะเป็นรถเล็กๆอย่างนี้แต่โอ้โหข้อมูลบางทีก็หายากมากขนาดแหล่งผู้ผลิตและยังไม่มีข้อมูลอะไรออกมามากมายเลยนะครับยิ่งรุ่นเยอะๆซีรีส์เยอะๆเนี่ยรถเล็กๆคันนี้ซีรีส์โคตรเยอะเลยขอบอกนะขายแบบ global model นะครับยุค 70 มาแล้วขายทั้งในญี่ปุ่นในเอเชียและก็ในฝั่ง ยุโรปอเมริกาไปหมดนะคันเล็กๆคันนี้ก็จิ๋วหลิวนะครับหลายท่านในบ้านเราก็เห็นมีใช้กันเยอะนะครับถึงจะเป็นรุ่นเก่าแต่อะไรมีเยอะแยะนะครับผมเห็นโพสต์ขายกันเยอะแยะทั้งทางออนไลน์ทั้งในญี่ปุ่นเองในเว็บของต่างประเทศก็มีเยอะแยะนะครับขายอะไรกันมีเยอะนะครับรุ่นนี้หลายท่านคงจะเริ่มรู้กันแล้วเนาะเป็นของค่ายส้อมเสียงยามาฮ่านะครับรถสไตล์คันเล็กๆนะมอเตอร์ไซค์เป็นสกูตเตอร์เล็กๆสกูตเตอร์หรือมอเตอร์ไซค์ไม่รู้ผมไม่รู้เป็นไงก็เรียกว่าเป็นมินิไบค์แล้วกันนะครับแชปปี้นะครับแชปปี้นะ CHAPPY Y นะครับ Yamaha Chappy ตำนานของมินิไบค์ขวัญใจคนเมืองทั้งหลายนะ Yamaha Chappy ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ในเมือง โดยเฉพาะผู้หญิงในญี่ปุ่นยุคสมัยโน้นนะสมัยเก่าแก่มาแล้วยุค 70 นะในญี่ปุ่นเองก็มีการรถขนาดเล็กมินิไบค์นี่ออกมาเยอะแยะหมดนะครับเน้นให้การขับขี่ง่ายตอบสนองโดยเฉพาะผู้หญิงและก็เด็กๆวัยรุ่นอะไรนะครับวงล้อรุ่นแรกก็มี 8 นิ้วนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการก้าวขึ้นลงและระบบเกียร์ก็มีทั้งอัตโนมัติ 2 สปีดที่ใช้ง่ายก็มีนะครับเดี๋ยวก็รอดูข้อมูลต่อไปผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับมันมีเยอะแยะนะครับหลากหลายซีรีส์แล้วก็เกียร์ก็มีหลายแบบนะครับต่อมาภายหลังก็มีการเพิ่มรุ่นที่เป็นคลัตช์มือ 4 สปีดรุ่นที่มีคลัตช์แรงเหวี่ยง 3 สปีดก็มีนะเพื่อเพิ่มความหลากหลายในการนำไปใช้งานและเพิ่มความสะดวกสบายนะครับเป็นตัวเลือกในเป็นทางเลือกสำหรับท่านที่ชื่นชอบรถเล็กๆของค่ายส้อมเสียงยามาฮ่า Chappy นี่ถือว่าเป็นรถขนาดเล็กเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ปี 1973 นะครับต่อเนื่องมาจนถึงยุคสมัยของปี 1996 โดยมีรุ่นหลักๆก็คือที่ใช้รหัส LB50 เป็นเครื่อง 50cc แล้วก็ LB80 เป็นเครื่อง 72cc ทั้งหมดเป็นเครื่องยนต์แบบ 2 จังหวะนะครับเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลลงประกอบไว้ช่วงท้ายๆนะครับมันออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมืองนะอย่างที่บอกนะมีความกระทัดรัดน่ารักน่าชังและการใช้งานที่ง่ายนะครับบนถนนแคบๆของโตเกียวยุค 70 ผู้คนก็เริ่มมองหายานพาหนะขนาดเล็กที่ใช้งานง่ายคล่องตัวและก็ไม่ต้องเรียนรู้ระบบอะไรมากมายนะครับและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของ Yamaha Chappy เมื่อปี 1973 ก็อย่างที่บอกมี Chappy LB 50 ออกมาหรือ LB 50 นะครับถือเป็นมินิไบค์ขนาด 50 cc ที่มีแนวคิดขี่ง่ายใครๆก็ขี่ได้มันไม่ได้เกิดมาเพื่อความเร็วนะครับใครอย่าถามหาความเร็วกับมินิไบค์พวกนี้แต่มันเกิดมาเพื่อความเป็นมิตรเป็นมิตรกับทุกคนนะครับวงล้อหน้าขนาด 8 นิ้วนะรุ่นเก่าๆรุ่นหลังๆมาก็มีวงล้อขนาด 10 นิ้วก็มีนะครับถังน้ำมันก็เล็กเบาะเตี้ยระบบเกียร์ก็มีให้เลือกทั้ง 2 สปีด 3 สปีดนะครับแล้วก็มีทั้งแบบใช้เท้าดันด้วยนะดันแบบคล้ายๆปั่นจักรยานก็มีนะครับแชปปี้กลายเป็นยานพาหนะคู่ใจของหนุ่มสาวญี่ปุ่นในยุคนั้นนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อนก็สามารถขับขี่มันได้นะครับหลังจากนั้นช่วงปลายยุค 70 ยามาฮ่าก็เพิ่มสายการผลิตของ รหัส LB นี่ออกมาเป็น LB80 เครื่องยนต์ความจุ 72 cc นะครับก็เรียกว่ามีเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นขี่นั่งขี่สบายเป็นเบาะคู่ก็มีนะครับเบาะเดี่ยวก็มีนะสำหรับบล็อก 80 นะมันเยอะมากขนาดข้อมูลที่ผมค้นคว้ามาเขายังบอกเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับซีรีส์ของมันบางทีรหัสเครื่องยนต์รหัสอะไรมันมีเยอะแยะไปหมดขายในยุโรปก็อีกอย่างหนึ่งก็มีขายในญี่ปุ่นอีกอย่างขาย อเมริกาอีกอย่างขายแบบอเมริกาใต้ก็มีนะครับโกเตมาลาอะไรพวกนั้นก็มีขายนะครับมันเยอะไปมันไปทั่วโลกเป็น global model นะครับความน่ารักน่าชังของมันก็ไม่ได้อยู่แค่ดีไซน์เท่านั้นแต่มันมี feeling ไง feeling ในการขับขี่เนี่ยมันเบามันลื่นสนุกสนานไม่ซับซ้อนแค่บิดแล้วก็พุ่งไปเท่านั้นเองแม้จะเลิกผลิตไปช่วงกลางของยุค 90 แต่วันนี้ Chappy ก็กลายเป็นรถสะสมสุดวินเทจที่ยังโลดแล่นอยู่บนถนนนะใครๆก็ตามหามันโดยเฉพาะคนที่เป็นสาวกของค่ายส้อมเสียงและก็ชอบรถเล่นรถขนาดมินิไบค์นะครับมันก็คือ Chappy ก็คือไอคอนของความเรียบง่ายและก็เป็นจิตวิญญาณของยุค 70 ถึง 80 ตั้งแต่โน้นมานะครับ Chappy ก็อย่างที่บอกมีรุ่นย่อยหลากหลายจำหน่ายทั้งในญี่ปุ่นยุโรปอเมริกาบางทีก็เรียกโค้ดรหัสรุ่นที่แตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่แต่ละโซนที่จัดจำหน่ายแต่ถ้าว่าภาพรวมจริงๆก็คงใช้พื้นฐานเดียวกันโดยเฉพาะเครื่องยนต์มีทั้งขนาด 50 และ 72 ซีซี 72 ซีซีก็ 80 ซีซีนะเป็น LB80 นั่นเองนะครับจากข้อมูลที่ผมได้มาบอกว่ามันมีทั้งหมด 11 ซีรีส์ด้วยกันเดี๋ยวก็ดูผมจะมีลงประกอบไปด้วยนะครับจะมีตัวหนังสือขึ้นไว้ให้ด้วยกันแล้วกันในตอนท้ายๆใกล้ๆข้อมูลใกล้ๆสเปคนะครับซึ่งข้อมูลที่รวบรวมมาเนี่ยเกี่ยวกับแต่ละซีรีส์เขาบอกว่าไม่ได้บอกไว้ว่าแต่ละซีรีส์นั้นมีจำหน่ายที่ไหนบ้างโดยมีเพียงรหัสของแต่ละซีรีส์เท่านั้นเองว่าปรับเปลี่ยนหรือแตกต่างกันตรงไหนบ้างเท่านั้นเองข้อมูลที่รวบรวมมาเนี้ยส่วนมากจะเป็นข้อมูลของฝั่งยุโรปและก็ญี่ปุ่นนะครับแต่ทุกซีรีส์นั้นผลิตในญี่ปุ่นเหมือนกันหมดนะมีทั้งบล็อก 50 และก็บล็อก 80 ส่วนมากจะใช้โครงร่างและก็เป็นเฟรมเดียวกันต่างกันที่รายละเอียดปลีกย่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ที่ชัดเจนคือขนาดความจุของเครื่องยนต์นั่นเองที่ทำให้ทราบว่าเป็นรุ่นไหนกี่ซีซีนะเป็น 50 เป็น 80 ซีซีนะครับจุดที่สังเกตได้ง่ายก็คือที่เครื่องยนต์จะมีระบุขนาดของน้ำมันเครื่องเอาไว้นะอย่างบล็อก 50 ซีซีเนี่ยจะเติม 500 ซีซีบล็อก 80 ซีซีก็จะเติม 650 ซีซีเป็นต้นอันนี้เป็นจุดที่สังเกตได้ง่ายที่สุดนะรวมทั้งมีระบุขนาดซีซีเครื่องยนต์ตอกเอาไว้ที่ตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับผมเองไม่ได้มีเครื่องยนต์บล็อกนี้มาผมก็ไม่รู้ว่าเขาต่อไว้ตรงไหนท่านไหนที่ใช้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยก็ได้นะครับจะได้เป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้รู้ผู้ที่อยากรู้อีกหลายๆท่านใครมีเครื่องยนต์นี้ก็สามารถเบิ่งดูได้แล้วก็แชร์มาได้นะครับทั้งหมดก็มี2ขนาดก็อย่างที่บอกมีขนาด 50 กับ 80 ซีซีใช้พื้นฐานของเครื่องยนต์เดียวกันเป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะหลายข้อมูลบอกว่าบางทีชิ้นส่วนก็สลับใช้กันได้มันเลยยิ่งทำให้สังเกตหรือแยกแยะได้ค่อนข้างยากนะต่างประเทศเขาก็มีการปวดหัวกระบาลเหมือนกันเกี่ยวกับซีรีส์ของทั้งรถเล็กๆคันนี้มันเล็กๆแต่มันเป็นเล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับพี่ส่งมันเยอะหาข้อมูลนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะพี่น้องบางทีดูเพียงภายนอกก็ยังไม่อาจทราบได้ว่าเป็นรุ่นไหนเครื่องยนต์ขนาด 50 หรือ 80 ซีซีกันแน่เนี่ยบางทีก็เขามีการยิ่งรถที่รุ่นเก่าๆมันก็อาจจะมีเปลี่ยนอะไรกันหรือบิ้วขึ้นมามั่งซึ่งข้อมูลเองเขาก็ยังบอกว่าการจะแยกแยะจริงๆนั้นมันลำบากโคตรลำบากจริงๆเขาก็บอกกันอย่างนี้เมืองนอกเมืองนานะคือบอกคร่าวๆได้นะครับยิ่งถ้าเป็นรถเก่าที่มีการแก้ไขสับเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรมากๆก็ยิ่งเพิ่มความยากดูด้วยแต่ที่แน่ๆก็คือต้องดูที่เครื่องยนต์จะแน่นอนกว่าเขาบอกนี้อย่างนี้ไว้ อย่างนี้นะแล้วก็แน่นอนว่าขนาดเครื่องยนต์ขนาดเชื้อสูบก็ต่างกันด้วยนะทั้ง 50 ทั้ง 80 cc ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่ผมรวบรวมเก็บมาได้ก็ไม่ทราบว่าถูกหรือผิดอย่างไรนะครับท่านไหนที่เป็นสาวกรุ่นนี้ขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับก็ว่าไปตามข้อมูลที่ได้รวมทั้งรูปภาพที่ประกอบด้วยนะครับถ้ามีผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับท่านไหนมีอะไรก็ช่วยชี้แนะเพิ่มเติมมาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับจะได้เป็นประโยชน์เป็นวิทยาทานต่อท่านอื่นด้วยนะครับถึงจะเป็นรถเล็กแต่หาข้อมูลมันค่อนข้างลำบากจริงๆอย่างที่ผมบอกนั่นแหละเมืองนอกเอง หลายๆแหล่งข้อมูลเมืองนอกเองเขาก็ไม่ยืนยันว่าข้อมูลเขาถูกต้องเป๊ะ 100% ยังไงนะครับเพราะข้อมูลจากแหล่งผลิตจากผู้ผลิตเองก็ไม่ได้มีออกมามากมายมีนิดเดียวแค่นั้นเองโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับข้อมูลเชิงลึกของแต่ละซีรีส์นะก็เลยต้องรวมๆกันไปนะครับผมก็ได้เอามาเล่าสู่ฟังอย่างที่ค้นหามาได้แล้วก็ผมจะมีข้อมูลเป็นตัวหนังสือที่พิมพ์แปะไว้ให้รวมทั้งผมให้ทาง AI นะครับเขาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลมาด้วยคร่าวๆนะมันผิดมันถูกอะไรก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับผมไม่มีข้อมูลพวกนี้จริงๆไม่รู้ลึกจริงๆครับท่านไหนมีข้อมูลรู้ลึกยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับข้อมูลที่ลงในคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อผมก็อย่างที่บอกผมก็ไปค้นคว้าหามาเสาะหามาแล้วมาเล่าสู่กันฟังนะครับรถเล็กๆผมนึกว่าเขาจะไม่ใครจะไม่มีใครสนใจโอ้โหแต่บ้านเราก็สนใจกันเยอะตอนนี้เมืองนอกญี่ปุ่นเองยุโรปเองเขาก็เล่นกันเยอะนะครับเพราะว่าอะไหล่พวกนี้ยังมีเยอะแยะนะครับขายกันเยอะแยะไม่ต้องกลัวหาอะไหล่ยากนะครับทั้ง 50cc 80cc โอเคนะครับอย่างที่บอกมีอะไรขาดตกบกพร่องก็กราบขออภัยด้วยนะครับมีอะไรท่านไหนมีความรู้ยังไงจะชี้แนะก็น้อมรับนะครับผมเองไม่ใช่กูรูไม่ใช่ผู้รู้ไม่ใช่ผู้ชำนาญการอะไรทั้งนั้นผมไม่รู้อะไรผมก็ไปค้นคว้ามานะครับอายุเยอะแล้วก็เก็บมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เกิดเป็นช่องนี้ขึ้นมานะช่อง MOTOBIKE SOLO นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านฝากไว้หน้าที่นี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางไปไหนที่มีความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กรถรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับเราทุกคนต่างมีจิตวิญญาณเป็นคนหัวใจสองล้อเหมือนกันนะคือพี่น้องร่วมโลกเดียวกันนะขี่รถไปไหนก็แบ่งปันน้ำใจให้กันและก็หน้านี้หน้าฝนนะครับอย่างที่บอกไปตอนที่แล้วนะครับเสื้อฝนไม่ต้องเอาไปนะครับเสื้อฝนเอาไปท่านจะยิ่งเปียกนะเอาเสื้อกันฝนมัดท้ายด้วยหน่อยก็ดีนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในการขับขี่ของท่านนะครับรถของท่านทุกแห่งหนนะครับจะรถใหม่รถเก่ารถใหญ่รถเล็กนะครับแบรนด์ไหนก็ตามทีขอให้มีความสุขกับรถที่ท่านรักนะครับท่านใช้รุ่นไหนก็คันนั้นดีคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่านนะเทคโนโลยีทุกวันนี้มันก็ตามทันกันแล้วนะโอเคขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผมคลิปอาจจะยาวไปนิดนะครับก็ขออภัยด้วยนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม